ครับ
นี่คือมาเล่นน้ำเสร็จนะครับ
ครับ
เดินขึ้นไปสักหน่อยเนี่ยเราก็จะมีสวนศรีโคตรเป็นสวนสาธารณะ
อยู่ข้างบน
ข้างบน
สวยงามมากครับ
สวยงามแล้วก็มีสวนเกษตรสมุนไพร
ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบปีของกระทรวงมหาดไทย
ครับผม
นะครับ
ครับ
และ วันที่สิบหกนี้ท่านขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์
ครับ ครับ
สิบหกนี้จะมีพิธีเปิดนะครับดนตรีในสวน
ครับ
นะครับแล้วก็มีกิจกรรมเล่นน้ำที่หาดหินที่นี่นะครับแล้วก็จะมีน้องๆน่ารักน่ารักหน้าตาดีๆอย่างข้างหลังนี่ท่านดูนี่
ครับข้างหลังเลย
จะมาร่วมเล่นน้ำกับพวกท่านนี่นะนู่น
โอ้นี่ไงนี่ไงครับ โอ้โห อันเป็นดารานางแบบนะครับ
นู่น นี่
นางแบบ
สาวเมืองศรีเชียงใหม่
ศรีเชียงใหม่สวยครับ สวยสวย
นะครับ
สวยมากสวยมาก
ครับ
เนมเนม
แล้วเจอกันวันที่สิบหกที่จะถึงนี่อีกสองวัน
ครับผม
นะท่านนะแล้วก็ มาพบกันที่นี่มีกิจกรรมหลากหลายแล้วเรามีรถรางนำเที่ยวอย่างท่านรองปลัด
โอ้โห สุดยอดครับ
ออกจากหาดขึ้นไปบนสวนศรีโคตรเสร็จอยากไปไหว้พระใช่ไหมครับเรามีรถนำเที่ยวรถรางนำเที่ยว
ครับ ครับ
นะครับพาไปไหว้พระเก้าวัด
ครับ
นะครับอยากจะขอพรจากองค์พญานาคพญาศรีสุวรรณหงส์ สัตนคราชของเรา นะครับมีนักท่องเที่ยวมาขอพรมีผู้ที่ศรัทธามาขอพรได้รับนะครับได้รับพรนะครับได้รับประสบความสำเร็จเยอะแยะมากนะครับ
และมีการมารำแก้บนด้วย
มีรำแก้บนด้วยใช่ไหมท่านผอใช่ไหมฮะ
ค่ะเพราะว่าเพื่อน เพื่อนมาขอพรบนไว้ แล้วก็มาแก้บน ปีปี
อ๋อ
ปีนี้ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์มากครับ ศักดิ์สิทธิ์มากใครมีโอกาสเดินทางมาท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะปังปังค่ะ
อำเภอศรีเชียงใหม่ครับ เทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ นำโดยท่านนายกผู้ชงชานันโทครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคร
ครัับผม
บ
สวัสดีครับ